เอ่อตอนนี้เราถึงไหนแล้วครับตอนนี้
เพชรบุรีครับเพชรบุรี
เพชรบุรีถึงเพชรบุรีแล้วครับ ครับเสบียงเรา โอ้เอาแวะไหว้พระก่อนครับ
มันนี่สิพาลงเรือนะครับเนี่ยไปกระเตงครับกระเตง
กระเตงครับกระเตง
ไม่รู้เป็นยังไงไปดูนะครับ ระหว่างการเดินทาง
ฟันเกี่ยวเลยอ่ะเปิดสองร้อยบาทนี้นะที่สั่งอะไรกันมา
โอ้หอยครับหอยสำหรับตัวแรกครับ
ตัวแรกครับตัวเปิดเกม
เปิดเกมครับเจ้าถิ่นครับ เปิดเกม
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
มาเกียร์
ตบเพื่อเด็กมันดู
สวัสดีครับเราพบกับบ่าวหนิงรอเที่ยว
เขาตี
วันนี้ครับตกปลากระเตงครับ
เอาหนิงไทยกัน
ประมาณช่วงนี้สี่โมงแรกครับป่ากำลังเข้าดีน้ำเพิ่งขึ้นครับ
น้ำกำลังขึ้น
ครับ
โอ้โหดูครับกระเบนกระเบนลาหูครับ
กดหัวครับ กดหัวเลย
ครับกดอ๋อ
กดหัวแล้วออฟครับ
กดครับกดครับไม่ให้กดหัวโอ้ครับโอ้มาแล้วครับอันนี้อันนี้ อันนี้ก็มาแล้วครับ
อะไรครับเนี่ย
เนี่ย
กินตอนไหนครับ
โอ้โหครับ
กินตอนไหนทำไมผมไม่รู้ครับ
เอาฝั่งนี้ก็กินครับ
กินตอนไหนครับเนี่ย
โอ้โหกินเยอะมาก
ยอดยังไม่ตึงเลยครับ
เอาเป็นไงครับเอากินเอาเขาไหมครับ
เงียบอยู่ครับเงียบอยู่
เงียบครับเงียบ
สงสัยบ่ใส่เงีย
กินได้ทั้งคืนครับ
มันได้ไล่มนต์อยู่ครับ เดี๋ยวจังหน่อยจังหน่อยสิไล่มนต์
สงสัยตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับไซส์เนี่ยครับ
ใส่แกงครับ
อันนี้คนดังครับ กุ๊กกุ๊กกุ๊กสั่งตรงมาจากไอ้สกลนคร อร่อยทุกเมนู เพราะเรามี
เอาไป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 
พลังใบ อันนี้ส้มตำครับส้มตำ
อ่า มัน
ไอเนี่ยปลาครับปลาเราน็อกไว้ หมูหมึก กุ้งไม่ได้กินอยู่หลายครับ โอ้
เปลี่ยนแผนดีกว่า
เอาเอาครับ เอาครับ มีลุ้นครับ หลังนี้
ตามเลย
เป็นไงครับนี่
ครบแล้ว ครบแล้ว
อยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับ
โดนอีกแล้วครับ
ไม่อยู่ครับ
ครับ โดนแล้วครับ หลังนู้นก็โดนครับ โอ้โห มาแล้วครับ อ๋อ อันนี้แค่มาซิมครับ อันนี้กินจริง
เฮ้ย
อ๋อเป็นไงครับทำไมเงียบจังเลยครับคันนี้
เงียบเลยเซียนครับ เอ้ย เงียบเงียบ ไม่กินครับ ไม่รู้เป็นไงครับเนี่ย สงสัยท่านี้ไม่เข้าแล้วครับ ต้องไปแกมหมูแล้วครับ
ครับอ๋อตรงนั้นมันมีท่ามีท่าครับ อันนี้มันเป็นร่องน้ำครับ
เดี๋ยวผมสิร้อยไปฝั่ง
ร่องน้ำ
ฝั่งนี้ไม่หมาครับ ไม่หมานครับ
หยอดข้างล่างแล้วเหรอก็โดนอยู่
เอ้าเงียบขึ้นเบิดว่ะ
นั่นแหละไร้ความรู้สึก
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ครับมาแล้วครับเฮียเพิ่งโยนลงน้ำเมื่อกี้ครับ มาแล้วครับเหยื่อหรือปลาครับโอ้โหปลาครับไม่ใช่เหยื่อครับปลา
ปลานะครับ ใครๆก็ตกได้ครับ
ไอ้ก็ตกได้
ยกเว้น
มีคนที่ตกไม่ได้อยู่นะครับ เอออ๋อไม่อยากแพนกล้องไปครับไม่รู้ว่าใครครับ มีคนที่ตกไม่ได้อยู่ครับ
หาที่ไหนนะครับปลาสดๆจากทะเลอย่างนี้นะครับ
เออ ดูครับเบ็ดเบ็ดมีครับ ไปทุกงานครับ
แขนซ้าย
แต่ไม่เคยลงนะ
แขนซ้ายลายมังกร
เบ็ดมีเขาไปตกไปตกปลาไหมมีไปครับ แต่ว่าเบ็ดมีไหมมีแต่เบ็ดไม่เคยลงน้ำ
แต่ไม่ลงน้ำครับ
แขนซ้ายลายมังกร
ผมเป็นพ่อครัวพอ
เออพ่อครัวพ่อครัว
นี่แหละคือสิ่งที่ชาติต้องการล่ะจากเบียร์เอ้ยพอควรอะ
เออ อืม เอานี่คือ คนที่ทีมงานต้องการมากที่สุดคือคนนี้อะครับ มีเบ็ดไปตกปลาไหมไป ครับ แต่เบ็ดลงน้ำไหมไม่ลง
ไม่ไม่ต้องอธิบายก็ได้ครับผม
อันที่ว่าโอโอเคโอเคอันนี้พ่อครัวครับพ่อครัว
ผมครับ
โอ้โห
ว้าว
แค่จะกินนกครับจะกินนก
อะไรอะไร
อันนี้ครับ
อันนี้จะกินนกครับ
วัด ขึ้นฟ้าครับนี่
ทีมงาน
นานครับติดแล้ว ติดนกก็บอกครับนี่เบิร์ดเบิร์ดอะ
ร้อย ปล่อย
โอ้อันนี้เพิ่งเพิ่งตกเมื่อกี้ครับเนี่ย
ดีดีดิสายไฟกับแบบ
โอ้ครับไปเก็บไปอีกแล้วครับเซียนเซียนหอยเก็บไปสองแต้ม
อันนี้เป็นเบียร์นะเป็นเบียร์นะ
อ๋อเบ็ดเปียครับวันนี้คนตกครับโอ้
เป็นเบียร์
สองตัวครับปลากดกดเลครับกดเลครับ
เบียร์ไม่ตก
ช่วงนี้บรรยากาศตอนกลางคืนครับ ครับบรรยากาศครับเป็นไงครับกลางคืน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เตรียมน้ำครับใช่
ครับเซียนจอร์ดครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสำหรับคำคำคืนนะครับ ยังเงียบอยู่คือเรา
นะครับ ยังเงียบครับมองบรรยากาศครับ
แต่ว่าตัวแรกของเซียนมาแล้วครับเซียนเปียครับตัวแรกครับ
ครับตัวแรกครับเซียนเปียครับ บอกว่ามีเบ็ดไปทุกงานครับ
ตัวแรกของมือเลยครับ
แต่ไม่เคยลงน้ำครับ
คนอื่นเขายี่สิบสามสิบตัวครับ
ครับอันนี้ปลารวมครับ
เขาคนอื่นเขาคนละสองสามโลแล้วครับ
กดครับ ปลากด กดกด
ปรากฏเป็นปลากระแยง
แต่ว่าเดี๋ยวจะจมน้ำเลยเนาะ
เอ่อตัวแรกครับตัวแรกครับตัวแรกของงานครับ
เอาหน้าหน้าหน่อยหน้ามาใส่กล้องหน่อยตัวแรกอะ
เอาจะจมน้ำเลย
เอาซะจมน้ำเลย
ครับเอ่อไฟแสงสว่างก็เพียงพอมากครับ แพรสำหรับแพรนี้ติดต่อได้แต่อีก
เต้นอีกเต้นอีก
ได้นี่ครับได้นี่
ถ้าโดยรวมครับ
ครับบรรยากาศครับ ภาพรวมๆอากาศก็เย็นดีครับ
เย็น บีวีครับลมเย็นบีวี
มา ถึงจังหวะครับไอ้ลมมรสุมฝนบ่ตกบ่มี
จาก
บรรยากาศดี
จากไทยกลายเป็นลาวแล้ว
เลิกมายัง
ครับของเรามีทุกแผนกครับ โอ้ยนี่เฮียเฮียเป็นพ่อบ้านครับล้างถ้วยล้างชามเพราะเคยทำประจำครับถามเจ๊เจ๊เขาบอกแล้วเฮียทำประจำก็เลย โอเคครับถ้างั้นก็
เออ
ปล่อยปล่อยเฮียไปครับเออของเราก็ตกปลาไป
ลองลอง ลองหัวหน้าเผ่าลองหัวหน้าเผ่าล้างจาน
เออ เอาหัวหน้าเผานี่หัวหน้าเผาครับ
เออส่วนหัวหน้าเผ่ายืนคุมทีม โอ้ยเผากันหลายเผากันหลาย
ไม่ไม่
ดังดิ ลงหน้าไปเลย
ครับบรรยากาศดีครับ ฝนไม่ตก น่าจะยาวครับทั้งคืนครับ คืนนี้
โอ้ยาวผมเริ่มง่วงแล้วล่ะ
ครับไปครับไฟไฟแสงสว่างเพียงพอมากเลย โอ้โหครับ เช้านี้ครับ
เออโอ้โหตัวเท่า สั่นสู้มือดิ๊ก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 เลยครับ
เดี๋ยวเทียบกับมือนะ
สี่คนครับ ตอนเช้าเช้าครับสวัสดีครับตอนเช้าครับ
ยังไม่ได้นอนนะครับตื่น
สวัสดีครับผ
สวัสดีครับอะไร
มชุดเก่าชุดเดิมชุดมาชุดนี้ชุดเก่าก็ชุดนี้แหละครับพี่น้องครับ
ครับผมโอ้สีคนครับสีคน
ยังไม่นอนเลยบอกว่ายังไม่ได้นอน
โอ้
นั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า
บรรยากาศครับตอนเช้าอาจจะถ่ายซ้ายนิดนึงครับ
ถ่ายซ้านิดนึง
เมื่อคืนไม่ได้นอนเลยครับ
เห็นยังอยู่ข้าก่อน
อืมฝันว่านอนไม่หลับเมื่อคืนนี้โอ้ เมนู เมนูอะไรครับนี่
ย่างครับย่าง
ย่างหมูทะเลครับ
ย่างหมูทะเลครับโอ้หมูย่าง
ดูหมอเขาเจะคล้าของนี่ล่ะ
ไม่ไม่ลืมลืมลืมปลาครับปลา
ติดหมอเขาเจะของนี่
โอ้เจ๊เปิด
ครับนึ่งข้าวแบบนี้นะครับ